สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยอยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณทรงพจน์สุภาผลดำเนินรายการนะครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ยู เอ็น เริ่มสอบสวนข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่เอี่ยวกรณีฮามาสโจมตีอิสราเอล ยูเครนเผยคนวงในยักยอกเงินช่วยเหลือซื้ออาวุธ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธครั้งที่สองในรอบเกือบสัปดาห์ และโป๊ปฟรานซิสวอนขอให้สงครามทั่วโลกยุติลงได้แล้ว และเสริมข่าววันนี้ครับ สื่อนอกก่อติดประชุมหวังอี้เจคซัลลิแวนที่กรุงเทพ และรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทย ความคาดหวังข้าวหอมมะลิไทยฉลุยในตลาดอเมริกา ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับประเด็นแรกในวันนี้ก็ไปติดตามเรื่องของจะบอกเป็นควันหลงหรือเปล่าของสงครามในกาซานะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นเลขาธิการใหญ่สหประชาชาตินะครับแอนโตนิโอ กูเทเรส ที่ได้ออกมาระบุในแถลงการณ์นะครับ ว่าสำนักงานกำกับดูแลภายในของสหประชาชาตินะฮะได้เปิดการสอบสวนกรณีข้อกล่าวหาว่ามีเจ้าหน้าที่ สิบสอง คน ของสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ หรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ข้องเกี่ยวกับการโจมตีรุนแรงโดยกลุ่มฮามาสในอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ กูเทเรสเปิดเผยด้วยว่าเจ้าหน้าที่ เก้า คนจาก สิบสอง คนที่ถูกกล่าวหานั้นถูกระบุตัวและเลิกจ้างโดยทันที ขณะที่มี หนึ่ง คนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ และกำลังมีการยืนยันตัวตนของผู้ถูกกล่าวหาอีก สอง คนอยู่ เลขาธิการใหญ่ ยู เอ็น ยังบอกด้วยว่าพนักงานคนใดก็ตามของสหประชาชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน ซึ่งรวมถึงการเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีด้วย พร้อมยืนยันว่า ยู เอ็น พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทางการที่มีอำนาจ สามารถทำการฟ้องร้องบุคคลทั้งหลายที่เป็นไปตามกระบวนการปกติของสำนักงานเลขาธิการภายใต้ความร่วมมือที่ว่านี้นะครับเมื่อวันเสาร์อิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลออกมาร้องขอให้ทางหน่วยงานอื่นๆที่ทุ่มเทให้กับการพัฒนาและสร้างสันติสุขอันแท้จริงมาแทนที่ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ และโพสต์ข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์ให้ประเทศอื่นๆทำตามอย่างสหรัฐ ออสเตรเลีย แคนาดา อังกฤษ อิตาลี และฟินแลนด์ ด้วยการหยุดให้เงินสนับสนุนหน่วยงานดังกล่าวรายงานข่าวบอกว่าจนถึงบัดนี้ เก้า ประเทศประกาศระงับการส่งเงินช่วยเหลือให้แก่ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ แล้วนะครับ ทางด้านฟิลิป ลาซ ลาซาลินีหัวหน้าของ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ กล่าวว่าการลงโทษหน่วยงานและชุมชนต่างๆที่เกี่ยวข้องถือเป็นการไร้ความรับผิดชอบอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อชาวปาเลสไตน์ยังประสบภัยและทนทุกข์หนักอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับในส่วนของสถานการณ์การรบนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวเมื่อวันเสาร์ครับว่าอิสราเอลจะตัดสินใจและดำเนินการตามสิ่งที่ต้องทำเพื่อความมั่นคงของประเทศต่อไปโดยคำประกาศนี้เป็นการตอบโต้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่ออกมาประณามความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินในกาซาครับ นับตั้งแต่เมื่อศาลโลกมีคำพิพากษามาวันศุกร์ให้อิสราเอลดำเนินการต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสงครามกับกลุ่มฮามาสกองทัพกรุงเทลอาวีฟก็ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันหนักขึ้นนะครับให้ลดความรุนแรงของปฏิบัติการของตนในกาซาแม้ว่าคำตัดสินนี้จะไม่ได้มีการสั่งให้มีการหยุดยิงก็ตามและในวันเสาร์เช่นกันนะครับนายกเนทันยาฮูยังเดินหน้ากดดันกาตาร์ให้เร่งเจรจาการปล่อยตัวประกันในกาซาโดยชี้ว่าควรมีการยกแรงต่อรองให้มากขึ้นในฐานะที่กาตาร์มีส่วนช่วยให้เงินสนับสนุนกลุ่มฮามาสอยู่ ทั้งนี้นะครับเจ้าที่สหรัฐที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนระบุว่ากระบวนการเจรจาข้อตกลงดังกล่าวมีความคืบหน้าบ้างแล้วครับโดยอาจจะจบลงด้วยการดำเนินแผนสองระยะกล่าวคือในเฟสแรกจะมีการหยุดยิงเพื่อเปิดทางให้มีการปล่อยตัวประกันที่เป็นสตรีผู้สูงอายุและผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนที่อิสราเอลและฮามาสจะทำงานร่วมกันเป็นเวลาสามสิบวันเพื่อดำเนินการในเฟสที่สองที่จะมีการปล่อยตัวประกันที่เป็นพลเรือนผู้ชายและทหารอิสราเอลต่อไปนะครับ ขยับไปดูสถานการณ์ที่ยุโรปกันบ้างนะครับหน่วยงานดูแลด้านความมั่นคงของยูเครนหรือว่า เอส บี ยู เปิดเผยว่าพนักงานจำนวนหนึ่งของบริษัทค้าอาวุธสัญชาติยูเครน รวมหัวกับเจ้าที่รัฐบาลยักยอกเงินเกือบ สี่สิบ ล้านดอลลาร์จากงบประมาณซื้ออาวุธที่ใช้ในการต่อสู้กับรัสเซียไปครับ โดย เอส บี ยู ระบุว่าผู้ต้องผู้ต้องสงสัย ห้า คนนะครับถูกสั่งฟ้องไปแล้วและอีกหนึ่งรายก็ถูกควบคุมตัวไว้ทันขณะกำลังพยายามเดินทางออกนอกประเทศโดยทั้งหมดอาจถูกลงโทษด้วยการจำคุกสูงสุดเป็นเวลา สิบสอง ปีครับ อัยการยูเครนเปิดเผยด้วยว่ามีการอายัดเงินที่ถูกยักยอกไปเพื่อเตรียมนำส่งคืนกลับงบประมาณด้านกลาโหมต่อไปแล้ว ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุในรายงานด้านข่าวกรองรายวันในวันอาทิตย์ว่าสถิติล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเกิดการโจมตีด้วยการจุดไฟเผาสำนักงานเกณฑ์ทหารของรัสเซียมากขึ้นถึงสองเท่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับคุณทรงพจน์ รัสเซียกล่าวโทษว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าวคือคนที่บอกว่าเป็นคนทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐบาลชาติตะวันตกครับแต่ว่ากระทรวงกลาโหมอังกฤษเห็นต่างและชี้ว่าสถิติที่เพิ่มสูงนี้มีความเป็นไปได้สูงที่มาจากความไม่พอใจเกี่ยวกับสงครามที่มีการยกระดับความไม่พอใจมากขึ้นภายในหมู่ประชากรชาวรัสเซียเองโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ถูกเกณฑ์ไปช่วยรบหากต้องมีการระดมพลอีกครั้ง กระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุด้วยว่าผู้ต้องสงสัยในกรณีการจุดไฟเผาสำนักงานเกณฑ์ทหารถูกสั่งฟ้องในคดีว่าด้วยการก่อการร้ายและก่อกบฏครับ และแม้ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะเคยสัญญาในการแถลงข่าวประจำปีในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่าจะไม่มีการเรียกระดมพลเพิ่มอีก การก่อเหตุจุดไฟเผาสำนักงานเกณฑ์ทหารของรัสเซียที่ยังคงเพิ่มขึ้นสูงอยู่นี้กระทรวงกลาโหมอังกฤษเลยระบุว่าน่าแสดงให้เห็นถึงการขาดซึ่งความมั่นใจในคำสัญญานี้ของผู้นำรัสเซียนะครับคุณสมบัติ
ครับไปที่เรื่องของความคืบหน้ากรณีเครื่องบินเครื่องบินเชลยศึกตกบ้างนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐบาลยูเครนกล่าวว่ารัสเซียไม่ได้นำเสนอหลักฐานใดๆที่น่าเชื่อถือเพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างว่ากองกำลังยูเครนยิงเครื่องบินทหารที่อ้างว่าทำหน้าที่ขนส่งเชลยศึกชาวยูเครนหกสิบห้ารายตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ด้านประสานงานเชลยศึกของยูเครนกล่าวว่าญาติๆของเชลยศึกที่มีรายงานว่าเสียชีวิตในเหตุการณ์เครื่องบินตกนั้นยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ใดได้นะครับจากภาพถ่ายที่ทางรัสเซียส่งมาให้ พันโทคาโรไล บูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารยูเครนกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่า มอสโกไม่ได้นำส่งข้อมูลที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้เกี่ยวกับผู้โดยสารบนเครื่องบินลำที่ตกมาให้นะครับหลังจากคณะกรรมาธิการสอบสวนของรัสเซียโพสต์คลิปวิดีโอทางแพลตฟอร์ม Telegram ที่บอกว่าเป็นภาพของเชลยสงครามชาวยูเครนบนเครื่องบินลำที่ตกนะครับ คลิปวิดีโอที่ว่านั้นแสดงให้เห็นภาพของรถหลายคันที่มุ่งหน้าไปยังเครื่องบินรุ่น อิลยูชิน ไอ แอล เจ็ดสิบหก ที่จอดอยู่ที่สนามบินซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับก่อนที่จะมีคนค่อยๆเดินออกจากรถไปขึ้นเครื่องบินลำที่ว่านั้นโดยคลิปวิดีโอนี้ไม่มีเสียงและมีการขึ้นตัวหนังสือหนึ่งบรรทัดที่บอกว่าเป็นภาพเจ้าหน้าที่กองทัพยูเครนกำลังขึ้นเครื่องบินทหารแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเกิดขึ้นที่จุดใดทั้งนี้มอสโกอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ของตนเก้าคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณนพรัตน์
ครับมาดูอีกประเด็นข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวหน้าหนึ่งของสหรัฐนะครับโดยเจ้าที่ทหารอเมริกันสามนายเสียชีวิตขณะที่เจ้าที่อีกหลายสิบนายได้รับบาดเจ็บในวันอาทิตย์ครับหลังเกิดการโจมตีด้วยโดรนเข้าที่พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์แดนที่อยู่ติดกับชายแดนซีเรียตามรายงานข่าวของสำนักข่าว เอ พี ที่อ้างข้อมูลจากกองทัพสหรัฐครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนระบุในแถลงการว่าผู้ที่ทำการโจมตีดังกล่าวคือกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังอยู่และว่าสหรัฐจะนำตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดมารับผิดชอบเมื่อถึงเวลามาถึงขณะที่ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐจะดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อปกป้องสหรัฐทหารของเราและผลประโยชน์ของเราครับ ไบเดนซึ่งได้รับรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวขณะเดินทางเยือนเมืองโคลัมเบียรัฐเซาท์แคโรไลนากล่าวด้วยว่านี่คือการโจมตีที่ไม่เป็นธรรมอย่างที่สุดและต่ำทรามด้วยนะครับโอมาอาบูเลลานักเคลื่อนไหวจากกลุ่มสื่อ ดี อาร์ เอส โอ ยี่สิบสี่ ซึ่งมีที่ทำการในยุโรปบอกกับ เอ พี ว่าบรรดานักรบของกลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังอยู่ในภูมิภาคตะวันออกของซีเรียก็เริ่มทำการอพยพออกจากที่มั่นของตนแล้วเนื่องจากเกรงกลัวการโจมตีทางอากาศของของสหรัฐครับ เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งเปิดเผยด้วยว่า ตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สามสิบสี่ คนแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่อีกรายระบุว่าจุดที่ถูกโจมตีนั้นเป็นฐานทัพที่มีชื่อว่า Tower ยี่สิบสอง ที่ตั้งอยู่กับแนวชายแดนซีเรียและเป็นจุดที่ทหารหน่วยที่รับผิดชอบการสนับสนุนกองกำลังจอร์แดนใช้เป็นฐานปฏิบัติการครับ แต่ว่าสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลจอร์แดนรายงานว่า มูฮันนัดมูไบดินโฆษกรัฐบาลจอร์แดนยืนยันว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นเกิดที่ฝั่งซีเรียไม่ใช่ฝั่งตนนะครับทั้งนี้กองทัพสหรัฐใช้พื้นที่จอร์แดนที่มีพรมแดนติดกับอิรักอิสราเอลเขตเวสต์แบงก์ของชนชาวปาเลสไตน์รวมทั้งซาอุดิอาระเบียและซีเรียเป็นฐานที่มั่นมาตลอดโดยปกติจะมีเจ้าหน้าที่ทหารอเมริกันประจำอยู่ในจอร์แดนราว สามพัน นายครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันนะครับยังมีประเด็นข่าวสารอื่นๆน่าสนใจรออยู่ครับ ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนหวังอี้และที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเจคซัลลิแวนได้ร่วมหารือกันที่กรุงเทพในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยนะครับเพื่อหารือกันในหลากหลายประเด็นแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศประเด็นไต้หวันและประเด็นในภูมิภาคที่มีผลประโยชน์ร่วมกันแล้ววันนี้คุณทรงพจน์สุภาผลมีรายงานประเด็นดังกล่าวจากหลายสื่อมานำเสนอนะครับ
ใช่ครับ ก็มีหลายสื่อด้วยกันนะฮะที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการประชุมนะฮะที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณนพรัตน์
ครับ
สื่อรอยเตอร์สรายงานว่าการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐกับจีนครั้งนี้มีขึ้นก่อนการประชุมสุดยอดของประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับแต่ยังไม่ได้ระบุวันแน่นอนโดยการประชุมที่เพิ่งผ่านไปนะครับใช้เวลาในการหารือมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับในช่วงเวลา สอง วันก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ
ครับ
สื่อ เอ เอฟ พี ชี้นะครับว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐกับจีนมีประเด็นกระทบกระทั่งกันหลายเรื่องนะฮะตั้งแต่เทคโนโลยีการค้าสิทธิมนุษยชนตลอดจนกรณีไต้หวันและทะเลจีนใต้แต่หลังจากการประชุมสุดยอดของประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่นครซานฟรานซิสโกเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับความสัมพันธ์ของสองประเทศก็กลับมาอยู่ในภาวะคงที่อีกครั้งนะครับคือไม่ได้ลดถอยลง
ครับ
นะฮะแต่ว่าอยู่ในระดับคงที่ แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศที่เผยแพร่ในวันเสาร์นะครับได้ ระบุนะครับของกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่า หวังและซัลลิแวนนั้นมีการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์อย่างตรงไปตรงมาได้ผลและมีสาระสำคัญในประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันจากการประชุมที่ซานฟรานซิสโกนะครับตลอดจนการจัดการอย่างเหมาะสมต่อประเด็นที่สำคัญและอ่อนไหวในส่วนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนนะครับส่วนทางทำเนียบขาวก็มีแถลงการเช่นกันนะครับยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกันเพื่อจัดให้มีการสื่อสารที่เปิดกว้างระหว่างผู้นำสองประเทศนะครับและจะจัดการสถานะการแข่งขันของความสัมพันธ์สองประเทศอย่างมีความรับผิดชอบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามทางการทูตระดับสูงนั่นเอง รอยเตอร์สชี้นะครับว่าเศรษฐกิจจีนที่กำลังชะลอตัวลงนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้รัฐบาลกรุงปักกิ่งเนี่ยลดระดับความสัมพันธ์ในเชิงแข่งขันกับกรุงวอชิงตันลงได้เช่นกันนะครับคุณนพรัตน์
ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงเราต้องพูดถึงก็คือเรื่องของไต้หวันแน่นอนว่าต้องมีการเจรจาระหว่างสองฝ่ายนี้รายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
ครับครับ อืม แน่นอนนะฮะเรื่องของไต้หวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือมีขึ้นหลังจากที่ ไต้หวันเพิ่งจะมีประธานาธิบดีคนใหม่เรารายงานไปหลายครั้งนะครับคุณนพรัตน์ไลชิงเต๋อนะครับ
ครับ
เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งสื่อรอยเตอร์บอกว่าเขาจะขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม โดยที่ผ่านมานะครับไลยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงสถานะของไต้หวันขณะที่จีนก็ประณามว่า ผู้นำคนใหม่ว่าที่ผู้นำคนใหม่ของไต้หวันเนี่ยเป็นพวกแบ่งแยกดินแดนและปฏิเสธที่จะมีการเจรจากับไต้หวันตามที่ไลได้เสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนสื่อ เอ พี รายงานอ้างแถลงการของทางการจีนนะครับว่ารัฐมนตรีหวังได้ขอให้สหรัฐทำตามคำมั่นที่จะไม่สนับสนุนไต้หวันพร้อมยืนยันว่าการที่ไต้หวันมีผู้นำคนใหม่นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับรัฐมนตรีหวังผู้นี้ก็ยังบอกด้วยว่าความเป็นอิสระของไต้หวันเป็นประเด็นที่ท้าทายความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐมากที่สุดเลยนะครับ สื่ออัลจาซีรารายงานนะครับบอกว่าก่อนการประชุมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมไต้หวันได้เปิดเผยว่ามีเครื่องบินจีน สามสิบสาม ลำและเรือจีน หก ลำโคจรรอบเกาะไต้หวันในวันศุกร์และวันเสาร์และมีเครื่องบินรบ สิบสาม ลำของจีนที่บินข้ามช่องแคบไต้หวันไปอีกด้วยนะครับ ส่วนสื่อ เอ เอฟ พี บอกนะครับว่าทำเนียบขาวมีคำแถลงว่า ระหว่างการประชุมนั้นเจค ซัลลิแวนได้เน้นย้ำความสำคัญของการมีสันติภาพและความมั่นคงข้ามช่องแคบไต้หวันด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักการเมืองอเมริกันสองคนได้เดินทางไปพบกับไลชิงเต๋อที่ไต้หวันนะครับเพื่อยืนยันการสนับสนุนของสหรัฐที่มีต่อไต้หวันด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับนอกจากเรื่องที่ใกล้ตัวเราขนาดนี้แล้วเรื่องที่เป็นประเด็นข่าวทุกวันก็คือเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็เป็นสิ่งที่นำมาคุยกันที่การประชุมครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ประเด็นเกี่ยวกับตะวันออกกลางที่มีการคุยกันก็เรื่องของกลุ่มฮูตีที่โจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนั่นเองนะครับ
ครับ
โดยสื่อรอยเตอร์บอกว่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกดดันให้รัฐมนตรีหวังอี้เนี่ยใช้อิทธิพลทางการทูตเพื่อโน้มน้าวให้อิหร่านยุติการสนับสนุนให้แก่กลุ่มฮูตีในเยเมน เป้าหมายก็เพื่อให้กลุ่มฮูตีหยุดการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งก็กล่าวกับ เอ พี ว่าก่อนหน้านี้จีนก็ได้เรียกร้องไปยังอิหร่านให้ลดระดับความขัดแย้งในตะวันออกกลางด้วยนะครับคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะส่งผล
ครับ
ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปีนี้นะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ
สำนักข่าวรอยเตอร์สเขาบอกว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยพยายามที่จะรักษาช่องทางการสื่อสารกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเอาไว้ โดยมองว่าเป็นการเจรจาโดยตรงเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับภัยคุกคามที่จะมาจากจีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากยุทธศาสตร์ของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งสำคัญของไบเดนนะครับซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างมีวิธีที่แข็งกร้าวกับจีนมากกว่าตอนที่เขาดำรงตำแหน่งนะฮะ
อืม ครับ
รอยเตอร์ยังมองด้วยว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนในปีเลือกตั้งนี้นะฮะจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและอาจกระทบต่อคะแนนนิยมของไบเดนได้นอกจากนี้อาจยิ่งเพิ่มภาระให้กับคณะทำงานด้านความมั่นคงของไบเดนที่ตอนนี้รับมือทั้งสงครามยูเครนสงครามอิสราเอลในกับฮามาสความขัดแย้งต่างๆมากจนเต็มกำลังอยู่แล้วนะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ ขอบคุณมากครับ คุณทรงพจน์สำหรับสรุปความของการประชุมที่ถูกจับตามองอย่างมากนะครับ ดูในฉากต่อไปว่าสองประเทศนี้จะดำเนินความสัมพันธ์อย่างไรต่อไป จากประเด็นของสหรัฐและจีนมาดูเรื่องของเกาหลีเหนือกันบ้างครับ ก็เป็นข่าวอีกครั้งในวันอาทิตย์หลังมีการยิงขีปนาวุธร่อนหลายลูกออกมาจากพื้นที่ทางชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศนะครับ โดยมีการยิงทดสอบอาวุธครั้งที่สองในรอบไม่ถึงสัปดาห์ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมเกาหลีใต้หรือว่า เจ ซี เอส นะครับ การเปิดเผยของ เจ ซี เอส ระบุว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธออกมาเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันอาทิตย์ และหน่วยงานข่าวกรองเกาหลีใต้และสหรัฐก็ได้เริ่มทำการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆอยู่ แต่ไม่มีการเปิดเผยว่ามีการยิงออกมาทั้งหมดกี่ลูกและยิงไปไกลแค่ไหนนะครับ การยิงทดสอบอาวุธครั้งล่าสุดของกรุงเปียงยางเกิดขึ้นไม่กี่วัน หลังเพิ่งมีการยิงทดสอบขีปนาวุธปูควาซอลสามสามหนึ่ง ซึ่งเป็นอาวุธที่เกาหลีเหนือเรียกว่าเป็นขีปนาวุธร่อนเชิงกลยุทธ์รุ่นใหม่ที่เข้าใจกันว่าเป็นรุ่นที่มีความสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ครับ เจ้าที่รัฐบาลที่เกี่ยวข้องและนักวิเคราะห์ทั้งหลายเห็นพ้องต้องกันว่ากรุงเปียงยางน่าจะเดินหน้าหรือไม่ก็ยกระดับการดำเนินการยั่วยุต่างๆของตนต่อไปหลังประสบความสำเร็จในการพัฒนาขีปนาวุธวิถีโค้งของตนพร้อมๆกับเพิ่มความร่วมมือกับรัสเซียและจีนรวมทั้งยกเลิกเป้าหมายการรวมชาติโดยสันติกับเกาหลีใต้ไปนะครับในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ตามเวลาในเกาหลีเหนือสื่อ เค ซี เอ็น เอ ของรัฐบาลก็ออกมาประณามกองทัพเปียงเอ่อ การกองการฝึกซ้อมรบระหว่างกองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้ที่ดำเนินมาหลายครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพร้อมเตือนให้ระวังถึงผลลัพธ์ที่บอกว่าเป็นผลลัพธ์อันเลือดเย็นไร้ความปราณีด้วยนะครับคุณทรงพจน์
ครับและวันอาทิตย์นี้นะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ทรงเรียกร้องนะครับให้ทุกฝ่ายที่ทำการรบกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยระลึกถึงความปลอดภัยของพลเรือนในพื้นที่ที่ทำการต่อสู้นะครับพร้อมตรัสว่าประชาชนล้วนเบื่อหน่ายกับสงครามที่ทรงเรียกว่าเป็นมหันตภัยสำหรับผู้คนและความพ่ายแพ้ของมนุษยชาติตามรายงานของรอยเตอร์สนะครับ หลังเสร็จสิ้นพิธีสวดภาวนาที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์สแล้วนะครับโป๊ปฟรานซิสตรัสว่าต้องมีการเปิดทางให้นำส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปอย่างเมียนมานะครับ และทรงย้ำด้วยว่าต้องการให้มีความเคารพต่อสิทธิของประชากรในตะวันออกกลางที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและยังทรงพูดถึงความทุกข์ยากของผู้คนในยูเครนที่เผชิญผลกระทบจากสงครามซึ่งดำเนินมาเกือบสองปีด้วย โป๊ปฟรานซิสเปิดเผยนะครับว่าพระองค์ทรงรู้สึกโล่งพระทัยที่ได้รู้ว่าเพิ่งมีการปล่อยตัวประกันกลุ่มหนึ่งในเฮติที่ถูกจับตัวไปเมื่อเกือบสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยในกลุ่มนั้นมีแม่ชีอยู่ด้วยหกคนนะครับหลังจากที่พระองค์ทรงเรียกร้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้มีการปล่อยตัวบุคคลเหล่านั้นครับ
ครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานชิ้นนี้และข่าวอื่นของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai รวมทั้ง Subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาถึงรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทยกันบ้างครับนักธุรกิจกลุ่มผู้นำเข้าและกระจายสินค้าในสหรัฐเตรียมเพิ่มยอดสั่งซื้อข้าวหอมมะลิคุณภาพสูงจากไทยมากขึ้นภายใต้ความตกลงทางการค้าร่วมกันเพื่อรุกคืบด้านการตลาดในสหรัฐหลังเห็นแนวโน้มและยอดขายสินค้าข้าวหอมมะลิไทยที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในหลายรัฐทั่วอเมริกาในช่วงที่ผ่านมานะครับติดตามประเด็นนี้ได้จากคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ที่ส่งรายงานนี้มาจากแคลิฟอร์เนียครับ
ข้าวหอมมะลิไทยที่วางขายในตลาดอเมริกากำลังเริ่มมีทิศทางที่ดี และเป็นหนึ่งในความคาดหวังของทางการไทย ที่พยายามมุ่งส่งเสริมการส่งออกสินค้าข้าว และสินค้าประเภทอาหารไปยังสหรัฐให้มากขึ้น
บริษัท ซี เค เค นะคะเป็น
การลงนามบันทึกความร่วมมืออย่างเป็นทางการระหว่างผู้บริหารบริษัทนำเข้าและกระจายสินค้ารายใหญ่ของสหรัฐอย่างน้อยสามราย กับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่นครลอสแอนเจลิส ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการต้องการที่จะยกระดับและผลักดันการนำเข้าสินค้า โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิคุณภาพสูงและสินค้าอาหาร ให้ได้มูลค่าการค้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี
เรามาครั้งนี้เนี่ยเรามาพบกับ ผู้ประกอบการไทยนะครับ แล้วก็ ผู้กระจายสินค้าหลายๆส่วนนะครับคิดว่าเราหวังว่าเราจะเปิดตลาดไทยในเรื่องของข้าวไทยและเรื่องของอาหารไทยทั้งหลายนะครับในที่นี้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพราะว่าเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่า สหรัฐอเมริกาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็ทำมายาวนานและวันนี้ข้าวหอมมะลิก็เป็นข้าวที่ ได้รับความนิยมอย่างมากในในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับ
ผู้บริหารบริษัท ซี เค เค
ประมุขเจิดพงษาธรเจ้าของบริษัท ซี เค เค Paradiso บริษัทนำเข้าสินค้าไทยรายใหญ่ หนึ่งในบริษัทผู้ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทคู่ค้าของอเมริกา ที่มีมูลค่ารวมกัน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท กล่าวกับ VOA Thai ว่า จุดเด่นของข้าวหอมมะลิไทยคือคุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์
แบรนด์ดังๆที่อยู่ในอเมริกาเนี่ย ที่มันดังได้ก็เพราะคุณภาพมันดี นะแล้วมีมูลค่าเพิ่มมหาศาลเพราะนั้นนี่นี่เป็นสิ่งดีที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยแล้วก็ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า อนาคตยังไปได้อีกไกล
เชิญคุณประมุขเจิดพงษาธร
ด้านบิลคุกผู้อำนวยการบริษัท Arch Point Sale Texas บริษัทที่จำหน่ายข้าวสู่ท้องตลาดรายใหญ่ในรัฐเท็กซัสมา สี่สิบ ปี ย้ำถึงความประทับใจในคุณภาพและความหอมของข้าวหอมมะลิจากไทย ที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้บริโภคในสหรัฐอย่างชัดเจน
And now I don't eat anything but Thai Homali rice. The aroma, the flavor, the texture is second to
ผู้บริหารบริษัทนำเข้าข้าวรายใหญ่ของสหรัฐบอกว่า รสชาติและคุณภาพของข้าวหอมมะลิดีมาก และได้รับความนิยมอย่างมาก โดยพบว่ามีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นกว่าข้าวทั่วไปในท้องตลาด โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคชาวอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิกในรัฐเท็กซัส ที่ชื่นชอบข้าวหอมมะลิของไทยอย่างมาก
Changing demographics in the market of Texas, Hispanic consumers are now gravitating toward.
ขณะเดียวกันกลุ่มร้านอาหารไทยที่กระจายทั่วไปในสหรัฐ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในกลไกที่ขับเคลื่อนให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยผู้ประกอบการร้านอาหารไทยมองว่า หากรัฐบาลสามารถดำเนินนโยบายช่วยเหลือและกระตุ้นกระแสข้าวไทยและสินค้าไทยให้เป็นผลสำเร็จ ก็จะช่วยให้ร้านอาหารไทยในต่างแดนได้รับประโยชน์ตามไปด้วย
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันทำให้คนเนี่ยรู้จักทั้งวัฒนธรรมการกินการเป็นอยู่ทุกอย่างทุกอย่างรอบมิติพอมันเป็นกระแสเป็นเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยเราร้านอาหารเนี่ยทุกร้านก็ได้ประโยชน์แน่นอน
บางครั้งเราก็ต้องมีการสต็อกข้าวไว้บ้างในโกดังเหมือนกันในช่วงที่ราคาสูงนะคะเพื่อที่ว่าเอ่อเพราะไม่งั้นต้นทุนค่าของของของค่าของต่างๆเนี่ยก็สูงขึ้นนะคะในขณะเดียวกันราคาขายของเราเราก็ไม่ได้สามารถที่จะขึ้นได้ถ้ารัฐบาลสามารถที่จะช่วยในเรื่องของ ช่วยลดต้นทุนตรงนี้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารที่อยู่ทางอเมริกาเนี่ยได้ต้นทุนที่ต่ำลง อันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้คนรู้จักข้าวไทยเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ คนชอบหอมมะลิมาก แล้วก็จะมีข้าวจากเวียดนามก็เข้ามาเข้ามาจาก แขกก็อินเดียก็เข้ามา แต่ว่าข้าวไทยเนี่ยได้รับการนิยมมากที่สุด ขอให้เราหาพันธุ์ข้าวที่ดี เพื่อจะต่อสู้กับของเวียดนาม เพราะเวียดนามนี่ก็จะมาแรงเหมือนกัน แต่ของเราขอให้ คงคุณภาพให้ดี
ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสหรัฐนำเข้าสินค้าประเภทข้าวจากไทยราว หกแสนห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัน ขณะในช่วง สิบ เดือนแรกของปีเดียวกันปริมาณการส่งออกข้าวของไทยไปทั่วโลกอยู่อันดับที่สามของโลกโดยมีปริมาณส่งออก หกจุดเก้าสอง ล้านตันขณะที่เวียดนามเป็นอันดับที่สองอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านตันส่วนอินเดียส่งออกข้าวสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ สิบหก ล้านตัน สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
คุณครับคุณสุภกิจปิดท้ายวันนี้อันดับหนังทำเงินสหรัฐเป็นไงบ้างครับคุณทรงพจน์
ต้องบอกว่าบรรยากาศการชมภาพยนตร์ในสหรัฐสุดสุดสัปดาห์นี้ค่อนข้างเงียบเหงานะครับคุณนพรัตน์ไม่มีหนังเข้าใหม่ที่กระโดดขึ้นมาติดในอันดับ
อืม อืม
ห้า อันดับแรกเลยนะฮะ
อืม
ก็มีการสลับตำแหน่งกันแค่นั้นนะฮะ
ครับ
The Beekeeper ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สอง สัปดาห์ที่แล้วกระโดดมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง นะครับเข้าฉายมา สาม สัปดาห์ ชื่อไทยน่ากลัวมากเลยนะครับนรกเรียกพ่อนะฮะผลงานล่าสุดของนักแสดงขาบูเจสันสเตแธมนะครับทำเงินไปได้อีก
ครับ อืม
เจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ล่าสุดนะครับอันดับ สอง ก็คือ Mean Girls ที่ตกลงมาจาก อันดับ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
เก็บไปอีก เจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ค่อนข้างเบียดกันเลยทีเดียว
อืม
อันดับ สาม นะครับวองก้ายังไม่ไปไหนนะครับ ก็ยังคงอยู่ใน ห้า อันดับแรกแม้จะฉายมาแล้วถึง เจ็ด สัปดาห์
ครับ
ทำเงินเพิ่มไปได้อีก ห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ อันดับ สี่ ก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน Migration นะครับทำไปอีก ห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ส่วน Anyone But You ภาพยนตร์แนวตลกโรแมนติกปนเซ็กซี่อยู่อันดับ ห้า นะครับ เก็บไปได้อีก สี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ครับคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นการทบทวนอันดับหนังในสัปดาห์นี้นำมาฝากกันส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับวันนี้ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
ตอนนี้สภาพอากาศยังแปรปรวนอยู่ไหมคะ คนไปดูหนังน้อยเพราะอะไร เรายังสหรัฐอเมริกายังเผชิญอากาศที่แตกต่าง แล้วก็ยังอากาศหนาวเย็นหายไปหรือยังนะคะ
คืออากาศเนี่ยอุ่นอุ่นขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อกว่าจะอุ่นเนี่ยก็ต้องรอไปถึงวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะดังนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยสุดสัปดาห์นี้
อ๋อ
สภาพอากาศเนี่ยไม่ไม่น่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่อยากจะไปดูภาพยนตร์แต่ปัญหาก็คือไม่มีหนังเข้าใหม่ที่ดึงดูดพอดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ก็เลยไม่มีไม่มีหนังที่แบบตูมตามนะฮะก็เลยอ่ยู่ในอันดับห้าอันดับเนี่ยสลับขึ้นลงกันแค่นั้นเองฮะ
ใช แล้วเขาก็เอาหนังที่เอาจริงออกโรงไปแล้วแต่ว่าเข้าชิงออสการ์มาเบียดเวลาฉายกันอย่างผมอยากจะไปชมบางเรื่องก็เหลือเวลาน้อยก็ไม่ได้ดูก็เห็นแต่หนังแบบหนังดู
อืม อืม เข้าชิงออสการ์อืม
เออหนังสำหรับผมคือดูยากๆอะฮะก็เลยแบบไม่เป็นไรครับอยู่บ้านละกัน
อืม ค่ะ ก็เป็น เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ที่ทำให้ชีวิต
ครับ
ถ้า ถ้าออกไปก็ไม่เจอหนังดีก็อยู่ที่บ้านมีอะไรดูดีในมือถือใช่ไหมคุณนพรัตน์
ใช่ ก็เด็กรุ่นใหม่ดูมือถือนะผมขอดูจอใหญ่ๆแต่ว่าเขาบอกว่าหนังสมัยเนี้ยพอออกจากโรงปุ๊บมันเข้าสตรีมมิ่งแล้วก็ดูที่บ้านก็กดปุ่มดูได้ก็เลยทำให้เสียเสียเอ่อรางวัลนิดนึงให้กับพวกสตรีมมิ่งคนเลยไม่เข้าไปดูโรงเท่าไหร่อย่างที่คุณทรงพจน์พูดนะครับหนังใหม่ไม่มาไม่มีอะไรดึงดูด
อืม ใช่ใช่จะมีเป็นบางเรื่องหรือโดยเฉพาะหนังซัมเมอร์ที่คนที่จะอยากจะเข้าไปดูในโรงหนังนะฮะ
อืม
อย่างเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นอย่างออปเพนไฮเมอร์อย่างบาร์บี้อะไรเงี้ยที่คนยังแห่เข้าไปดูในในโรงภาพยนตร์อยู่ครับ
อืม อืม
ค่ะ พูดถึงภาพยนตร์ พูดถึงกีฬา เราได้แชมป์เทนนิสแกรนด์สแลมแรกนี่เป็นชาวอิตาเลียนคนแรกเลยนะคะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ คุณทรงพจน์นี่น่าจะเป็นขาเทนนิส
ครับ
แชมป์แรกของชาวอิตาเลียนของออสเตรเลียนโอเพนยานิกซินเนอร์นี่ที่ปราบโนวัคจอโควิชรอบรองมา ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เราจะได้ชื่นชมกันต่อไปนะคะ
ใช่ ใช่ครับก็มีมีนักเทนนิสมือดีรุ่นใหม่ที่ตอนนี้กำลังก้าวขึ้นมาแล้วก็รุ่นเก่าๆตอนนี้ก็รู้สึกจะเหลือแค่โจโควิชคนเดียวที่ยังยังยืนระยะอยู่ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้จะได้อีกสัก